ร้านราชาแมคโครครับรถขุดเล็กนำเข้าเองจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ IHI 2 สูบนะครับบูมสไลด์ได้นะครับ เหมาะขุดท่อประปาเข้าสวนนะครับ 169,000 บาทนะครับ ขึ้นกระบะได้นะครับ track frame boom arm ไม่มีร้าวนะครับคันที่2นะครับคูโบต้า3สูบนะครับ K008 1 ตันขึ้นกระบะได้เหมือนกันนะครับ เหมาะขุดต่อหม้อนะครับ ต่อท่อ ต่อลายแยกต่อหัวเจาะนะครับ ต่อเจาะหัวสว่านก็ได้นะครับคันนี้มีระบบ ทั้งไปและย้อนกลับนะครับคันนี้ 3,400 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ 3,200 ชั่วโมงนะครับ 179,000 บาทครับ 179,000 บาทแรงเร็วแรงมากครับคันต่อไปนะครับยันมานะครับ ได้2บุ้งกี่นะครับ บุ้งกี่ตักนะครับ แล้วก็บุ้งกี่คีบนะครับคันนี้ 2.5 ตันนะครับ 5,700 ชั่วโมงนะครับ นำเข้าเองจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทย ครับสภาพดีดี เอาไปใช้ต่อได้ยาวไกลครับคันนี้ใช้ในสวนนะครับ ได้นะครับ 169,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้คุ้มมากนะครับ ช้าหมดอดนะครับ สนใจคันไหนติดต่อได้เลยครับ